สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะที่แม่วีเคยนะคะฟื้นฟูไว้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จากที่โทรมๆนะคะที่แม่วีปลูกในตะแกรงนะคะตะแกรงแบบนี้นะคะจากที่แม่วีนะคะฟื้นฟูมาแล้วนะคะดูสิคะดอกเขาออกมาแล้วนะคะเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้นี่กำลังออกดอกนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะถ้าได้รับการดูแลรักษานะคะฟื้นฟูให้เขาเป็นอย่างดีนะคะเขาก็จะออกดอกให้เราสวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เมื่อแม่วีฟื้นฟูแล้วนะคะวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงให้กับคุณนายตื่นสายแบบนี้เลยนะคะสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายกระถางนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชมให้เขาออกดอกมาอีกเยอะๆนะคะให้เขาแตกยอดแตกใบมาเยอะๆเลยค่ะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะตามแม่วีไปทำเลยค่ะ และสำหรับปุ๋ยที่แม่วีจะใช้บำรุงในวันนี้นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะข้าวเหนียวแช่นะคะที่แม่วี นึ่งนะคะจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็เหลือนะคะคุณผู้ชมเหลือประมาณแค่นี้ถ้วยแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่วีก็จะนำมาทำปุ๋ยเป็นบำรุงต้นไม้ของเรานะคะที่เพิ่งแตกยอดแตกใบแตกกิ่งมานะคะ ซึ่งข้าวเหนียวแช่น้ำแบบนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้เจริญเติบโตเร็วนะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูให้ ต้นไม้ของเราสวยงามมีดอกที่สวยงามนะคะและก็ช่วยป้องกันและต้านทานโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับข้าวนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะสำหรับฮอร์โมนไข่ก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็บำรุงให้ขั้วดอกเหนียวนะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะใบไม่หลุดร่วงค่ะทำให้ลำต้นมีลำต้นที่อวบแข็งแรงด้วยนะคะ และก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะนำข้าวนะคะมาใส่ในเครื่องปั่นเลยนะคะหรือคุณผู้ชมจะตำก็ได้นะคะแต่ตำให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้แม่วีก็มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อปั่นแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ จากนั้นเราก็นำมาใส่นะคะภาชนะเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำนิดนึงนะคะล้างนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะอย่าทิ้งนะคะ ล้าง แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ข้าวปั่นนะคะแม่วีก็ไปปั่นละเอียดแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำแบบนี้เลยนะคะข้าวมีประโยชน์มีคุณค่านะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะผสมลงไปเลยนะคะ ในน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะนี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะแม่วีก็จะเติมนะคะฮอร์โมนไข่เลยค่ะคุณผู้ชม1ช้อนโต๊ะนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งใบเร่ง ลำต้นให้ สวยงามนะคะเร่งลำต้นให้อวบแข็งแรงนะคะเร่งดอกให้ออกดอกเยอะๆนะคะนี่ค่ะ ขั้วดอกเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะคะทำให้ดอกของเรานะคะดอกคุณนายตื่นสายนะคะติดดอกออกผลอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมไปบำรุงเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของเรานะคะนี่เลยจ้า สำหรับดอกคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเร่งดอกเร่งผลเลยค่ะอย่าให้หลุดร่วงนะคะใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ราดรดลงไปเลยนะคะราดรดลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ด้วยนะคะ บำรุงและเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งใบให้สวยงามนะคะฟื้นฟูแล้วนะคะก็บำรุงเลยค่ะทำให้ดอกของเรานะคะออกดอกเยอะนะคะคุณผู้ชม ฟื้นฟูไปเลยค่ะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชมอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ คุณนายตื่นสายของเราหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะก็จะติดดอกออกผลไม่หลุดร่วงง่ายนะคะมีดอกที่ออกดอกที่เยอะๆนะคะสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม ออกดอกให้เราสวยงามนะคะนี่ค่ะ สำหรับกระถางที่มีดอกสวยๆงามๆแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องให้หลุดร่วงเลยค่ะบำรุงไว้นะคะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะจะมีสีสันที่สวยงามเลยนะคะบำรุงราดรดด้วยสูตรนี้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ กระถางและแก้วนะคะ คุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ก็จะติดดอกออกผลให้เรานะคะมีดอกที่สวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม กระถางและแก้วเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปบำรุงฟื้นฟูนะคะสำหรับบำรุงต้นไม้ของเรานะคะนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะที่เราฟื้นฟูไว้แล้วนะคะแล้วก็บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งใบนะคะให้สวยงามนะคะให้เขียวนะคะเร่งดอกให้สวยเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำนะคะ บำรุงแล้วคุณนายตื่นสายของเราก็จะมีดอกสวยๆงามๆแบบนี้นะคะสีสันสดสวยแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ออกเป็น เต็มกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้แล้วนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ